เดี๋ยวจะเดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเออทำไมไม่มีปลาปลอมมาให้อ่ะได้แล้ว
พร้อมเลยพร้อมเลย
ขอพักกลางวันก่อน
ปลอม ไม่มองหน้าน้อง ตัวนี้ปลาปลอม
เออทำไมไม่มีปลาปลอมมาให้อ่ะ
นี่ปลาปลอมแล้วนั่นน่ะปลอม
อันนี้หล่อเรซิน
ซิลิโคนนิ่ม
สมัยนี้เขาวิวัฒนาการเหมือน
ๆเออมันตายอยู่แล้วนี่พวกนี้เป็น
อ่ะพร้อมเลยมา
เดี๋ยวแป๊บเดียว มื้อเย็น
เดี๋ยวจะเดี๋ยวอย่าเพิ่งโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยเหนื่อยอ่ะ ขอพักกลางวันก่อน อย่าเพิ่งไปเด็กอ้าว เอ้ยไม่ถนัดเว้ย
พร้อมเลยพร้อมเลย
อะไร 3 2 ถอยหลังเหรอ ลงไป ลงไป
4 3 2
ได้แล้ว เออทำไมไม่มีปลาปลอมมาให้อ่ะเดี๋ยวจะเดี๋ยวอย่าเพิ่ง
อย่าเพิ่ง
ขอพักกลางวันก่อน
ขอพักกลางวันก่อน
พร้อมเลยพร้อมเลย
พร้อมเลย
ได้แล้ว